เคยสงสัยกันไหมครับว่า โลกที่เราเห็นผ่านแว่นตา กล้องถ่ายรูป หรือแม้กระทั่งดวงตาของเราเองเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นกันครับ เราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือสำหรับดัดแสง ซึ่งเป็นหัวใจของเทคโนโลยีเหล่านี้ทั้งหมดเลย คำถามมันเรียบง่าย แต่ว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ แค่แก้วใสๆชิ้นเดียวเนี่ยนะ มันสามารถเปลี่ยนเส้นทางของแสง เพื่อขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นทำให้ภาพคมชัด หรือรวมแสงให้กลายเป็นจุดเล็ก ๆ ได้ยังไงกันเนี่ย นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้
เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากเครื่องมือชิ้นที่เบสิกที่สุดในกล่องของเราก่อนเลย นั่นก็คือตัวเลนส์ มันคืออะไรกันแน่ แล้วหน้าที่จริง ๆ ของมันคืออะไร
ถ้าจะให้นิยามแบบง่าย ๆ เลยนะครับ เลนส์ก็คือวัตถุโปร่งใสที่ทำหน้าที่หักเห หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ ดัดเส้นทางของแสงที่วิ่งผ่านตัวมัน เพื่อควบคุมให้แสงเหล่านั้นเนี่ยไปสร้างเป็นภาพขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นจำคำนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ ดัดแสง นี่แหละคืองานหลักของเลนส์ทุกชนิดบนโลกเลย ในกล่องเครื่องมือของเราเนี่ยนะครับ มันมีเครื่องมือหลักอยู่ 2 ชิ้น เปรียบไปก็เหมือนกับไขควงหัวแฉกกับหัวแบนเลย นั่นก็คือเลนส์นูนแล้วก็เลนส์เว้า ซึ่งสองตัวเนี้ยทำงานตรงกันข้ามกันแบบคนละขั้วเลย มันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่ะ ลองดูเทียบกันชัดๆเลยนะครับ ทางซ้ายเนี่ยเลนส์นูน ลักษณะของมันคือจะอ้วนๆตรงกลาง มันทำหน้าที่เหมือนแว่นขยายเลยครับ คือรวมแสงที่วิ่งเข้ามาให้ไปกระจุกตัวอยู่ที่จุดๆเดียว เราเลยเรียกมันว่าเลนส์รวมแสง ส่วนทางขวาเลนส์เว้า จะบางตรงกลาง แต่ไปหนาที่ขอบแทน ซึ่งมันทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย คือกระจายแสงที่เข้ามาให้บานออกไป เราเลยเรียกมันว่าเลนส์กระจายแสงนั่นเองครับ
ทีนี้พอเรารู้จักเครื่องมือหลัก 2 ชิ้นแล้ว เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยังมีเวอร์ชันเฉพาะทางอีก เหมือนกับที่เรามีไขควงหลายขนาดสำหรับสกรูที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละ เลนส์เองก็มีรูปทรงย่อยๆ ที่ออกแบบมาเพื่องานที่แตกต่างกันออกไปด้วย
มาดูฝั่งเลนส์นูนหรือเครื่องมือรวมแสงของเรากันก่อน แบบแรก biconvex หรือนูนสองด้าน โอ้โห นี่คือภาพจำของแว่นขยายสุดคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันดีเลยครับ ส่วน plano convex ที่มีด้านหนึ่งแบน อันนี้จะเริ่ม advance ขึ้นมาหน่อย มักจะถูกใช้ในระบบที่ซับซ้อนขึ้น อย่างกล้องโทรทรรศน์ หรือโปรเจคเตอร์ เพื่อช่วยลดความคลาดเคลื่อนของภาพครับ
ส่วนฝั่งเลนส์เว้าหรือเครื่องมือกระจายแสง ก็มีรูปแบบเฉพาะทางเหมือนกันครับ อย่าง biconcave หรือเว้าสองด้าน นี่คือหัวใจของแว่นตาสำหรับคนสายตาสั้นเลยครับ มันจะช่วยกระจายแสงให้พอดีเป๊ะๆ ก่อนที่แสงจะไปตกถึงเรตินาทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง ส่วนรูปแบบอื่นๆ ก็จะถูกใช้ในงานที่ต้องการควบคุมการกระจายแสงแบบเฉพาะทางมากๆครับ
เอาล่ะครับ เรารู้จักเครื่องมือต่างๆ แล้ว แต่การจะใช้งานมันได้เนี่ย เราก็ต้องอ่านคู่มือหรือสเปคของมันให้ออกด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือการทำความเข้าใจคำศัพท์เฉพาะทาง ที่จะบอกคุณสมบัติของเลนส์แต่ละชิ้นนั่นเอง เริ่มจากเส้นอ้างอิงหลักก่อนเลยครับ แกนมุขสำคัญ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือเส้นตรงในจินตนาการที่ลากผ่ากลางเลนส์พอดิบพอดีในแนวนอน เส้นนี้ล่ะครับ คือแกนกลางที่ค่าต่างๆ ของเลนส์จะอ้างอิงจากเส้นนี้ทั้งหมด ต่อมาคือจุดโฟกัส โอ้โห อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดของเลนส์เลยสำหรับเลนส์นูนนะครับ มันคือจุดที่แสงมารวมกันจริง ๆ ย้ำว่าจริง ๆ นะครับ ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภาพจริง ซึ่งเป็นภาพที่เอาฉากไปรับได้ เหมือนเวลาเราใช้แว่นขยายรวมแสงแดดนั่นแหละครับ แต่สำหรับเลนส์เว้ามันคือจุดเสมือนครับ คือมันเป็นจุดที่ดูเหมือนว่าแสงกระจายออกมาจากตรงนั้นทำให้เกิดภาพเสมือนที่เรามองเห็นผ่านเลนส์ได้ แต่เอาฉากไปรับไม่ได้ และพอเรารู้จักจุดโฟกัสแล้ว ความยาวโฟกัสก็คือระยะทางจากใจกลางเลนส์ไปยังจุดโฟกัสนั่นเองครับ นี่คือตัวเลขสเปคสำคัญที่บอกพลังของเลนส์เลยนะ ยิ่งความยาวโฟกัสสั้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่าเลนส์ชิ้นนั้นมีพลังในการดัดแสงสูงมากเท่านั้น พอเรามีทั้งเครื่องมือแล้วมีคู่มือแล้ว ส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือกฎเกณฑ์ หรือสูตรคำนวณที่จะบอกเราได้แบบเป๊ะๆเลยว่าเลนส์จะสร้างภาพที่ไหนและอย่างไร และไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงจะเป็นคณิตศาสตร์ แต่มันเป็นสูตรที่สวยงามและทรงพลังมาก ที่จะช่วยให้เราเข้าใจทุกอย่างที่เราเพิ่งเรียนรู้มาเลย และนี่คือหัวใจของกฎเกณฑ์ทั้งหมดครับ สมการของเลนส์อาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อย แต่จริง ๆ แล้วมันคือความสัมพันธ์ที่สวยงามมาก ๆ ระหว่าง 3 ตัวแปรหลัก ที่ทำให้เราคำนวณทุกอย่างเกี่ยวกับภาพที่จะเกิดขึ้นได้เลยครับ เรามาทำความรู้จักแต่ละตัวกันช้า ๆ นะครับ F ก็คือความยาวโฟกัสที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี่เอง D ก็คือระยะวัตถุ หรือก็คือระยะห่างจากตัววัตถุที่เรามองไปยังเลนส์ และสุดท้าย DI คือระยะภาพ หรือระยะที่ภาพจะไปปรากฏขึ้นนับจากเลนส์นั่นเองครับ แค่เรารู้สองค่าในสมการนี้ เราก็จะหาค่าที่ 3 ได้เสมอเลย นอกจากนี้ยังมีอีกค่าที่เกี่ยวข้องโดยตรง และเข้าใจง่ายมาก ๆ เลยคือกำลังของเลนส์หรือ power ซึ่งมันก็คือส่วนกลับของความยาวโฟกัสนั่นเองครับ มีหน่วยเป็นไดออปเตอร์ ดังนั้นเวลาจักษุแพทย์บอกว่าค่าสายตาของเราเป็นบวก 200 หรือลบ 150 นั่นแหละครับ คือการบอกกำลังของเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเรานั่นเอง และนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ในการคำนวณเนี่ยเลนส์นูนจะมีความยาวโฟกัสเป็นค่าบวกเสมอ ส่วนเลนส์เว้าจะเป็นค่าลบเสมอครับจำง่ายๆแค่นี้เลย บวกคือนูน ลบคือเว้า แค่เครื่องหมายง่ายๆนี่แหละครับ แต่มันสำคัญมากๆในการบอกชนิดและคุณสมบัติของเลนส์เลยนะ และทั้งหมดนั่นแหละครับ คือเครื่องมือทั้งหมดในกล่องเครื่องมือดัดแสงของเรา ตั้งแต่เลนส์นูนที่รวมแสง ไปจนถึงเลนส์เว้าที่กระจายแสง พร้อมด้วยคู่มือและกฎเกณฑ์การใช้งานที่แม่นยำ ทีนี้คำถามสุดท้ายก็คือ ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ ว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยกำลังทำงานอยู่ตรงไหนบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่กล้องในมือถือไปจนถึงดวงตาของเราเอง